เปบอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสดๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดปรางกู่ครับ โรงเรียนติดกันกับวัดนะครับ สนามกีฬาบักใหญ่เลยครับนี่
ก็ได้ส่งฝาลุ้นทองด้วย
สุดยอด กว้างขวาง จุคนได้ เป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นละพี่น้องนี่
เอาบอสี่ขวดบอสี่ขวดเดี๋ยวมันชมเครียดในฝาลุ้นทองสี่ฝา
นะครับเข้ามาก็อีกเจอบูธกิจกรรมดีๆจากเอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับ แจกทอง
คุณพี่มาประจำที่เลยค่ะ
ทุกวัน นะครับ
ไม่อายปะเนี่ยจับแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนแบบนี้เลย ถ้าลูกศรอยู่ตรงไหนรับของเราไปได้เลยนะมีเสือ แต่ว่าพนักงานแบบนี้เลยนี่ พนักงานส่งเงินมาแลกเอาสามแสน
บาย
เอาแพงดอกมาแพงดอกคุณเอาแพงกับบาทละหกหมื่นแล้วเอาคุณพี่ได้เป็นอะไรเอ่
พี่จิตะ แลกซื้อ แลกซื้อพนักงานสามแสนท่าน
ย เป็นเสือบ้า ไอ้ทำทารุ่นได้ไหม และคุณพี่ได้เป็น ดื่มฟรีหนึ่งขวดค่ะ คุณพี่ค่ะเดี๋ยวพี่ไปเขียนฝาลุ้นทองด้านนู้นนะเดี๋ยววันนี้แจกทองบนเวทีนะจ๊ะ มาเด้อสวัสดีคุณแม่ สวัสดีจ้าคุณแม่นี่สวัสดีนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาร่วมสนุกได้ที่บูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะวันนี้เราอยู่ที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเห็นบอแนะนำแบบมิดแกรนนี่เด้
<laughs>
ขาสั่นขึ้นประคามคอเดียวก็ยังเป็นมิดแกรนน้ำเพลินเด้ปะเด มาเด้อค่ะคุณพี่
โอ้ย
มาเลย มาลุ้นทองกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะวันนี้มาดูหมอลำแล้วยังได้ลุ้นทองกับเอ็มร้อยห้าสิบ
สุดยอดเลยครับลุ้นทองทุกวัน
ด้วยรวมมวลอาหาร
นะครับ
เอ็ม ร้อยห้าสิบ แจกทองทุกงานหมอลำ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 ไม่ว่าจะเป็นคณะพรผลบันเทิงศิลป์ค่ะระเบียบวาทะศิลป์
พี่หลากมาล้อขายบัตร อยู่นี่ นะครับ ห้องตั๋วเหมือนเดิม บัตรหนึ่งร้อยบาท
ทุกท่านจะเป็นเจอกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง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 
หนึ่งร้อยบาทเด็กหกสิบบาทค่ะ เด็กน้อย
แน่นอนนะคะรับประกันความมันความม่วนแน่นอนค่ะพี่ขาเชิญแล้วคน
เด็กซ้ำเลย ฮะ
ที่นั่งแล้วนะคะวันนี้
แปลว่าอย่าง
ซื้อดื่มนะคะกับโค้ชคนชื่อกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบก่อนได้เลยที่บูธ
จะโดย
เอ็มร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้เย็นพร้อมบริการแล้วนะ
แปลว่าอย่างครับ กินข้าว อ๋อจะโดยจะโดย
ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะเล่นเกมหมุนวงล้อหันษาได้เลยแต่ว่าตอนนี้คุณพี่มาแม่ สองขวด
อุ๋งอิ๋งอยู่ข้างในบ่ค่ะ
มาเด้อสิพอดให้เบิ้งผู้ใดเบิ้งเป็นหลัก
พี่น้องสิมาหาบ่เนาะมื้อแลงครับพี่น้องปางกู
มาเด้อ
นะครับ
ห้ามสบตานะจ๊ะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
คุณแม่ค่ะ
ทำไมถ่ายรูป
รอบที่แล้ว
เร็ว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  ใช่ไหม
ยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่แบบพี่น้อง
รับแขนให้น้องแล้วค่ะ
เป็นตาเจ้าภาพประทับใจเลยครับเพิ่นมาขายบัตรขายตั๋วซอยกุลีสวัสดีครับสวัสดีครับมาฮอดโดนแล้วไปครับนี่
มาตั้งแต่ สี่โมง
โอ้ไกลจากบ้านบ่ครับนี่
ไกลอยู่
อุทุมพรเนาะครับสี่สิบกิโล
ที่ที่ย้ายไปอยู่บ้านคืออพยพ
อ๋อ
คนลูก
ครับ <laughs>
เป็นยังไง
ครับกับ
หวานคือเรียกว่าเกิดอะไร
เมื่อคืนนี้มาไล่ได้ห้าหมื่นกว่าบาท
อันชื่นชมว่า
<laughs> ครับ พลังพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเขานี่แหละนะครับเดี๋ยวไปซอยทหารแนวหน้าเขา กูละ มือว่างซื้อของไว้แล้วกันที่ได้เตรียมไป ให้ทหาร
เป็นน้องเป็นรับเชิญ
เมียนครับรับเชิญอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ไอ้พี่บุญ
น้องวันใหม่
พี่บุญมันมังสาหารที่ว่าได้ไปน้ำกันเป็นอยู่บ่ครับ ครับไปกับพ่อกันใช้นั่นแหละ ครับ ครับ พอได้พี่น้องได้ม่วนได้ชื่น คุ้มสุดคุ้มแล้วพี่น้องพี่บุญมื่น
มื้อนี้
ครับ
ให้ให้เพิ่นบอกแล้ว
ครับ
ปิดวันที่สามสิบร้อยสามสิบห้า
เมนครับ อะไร
คอนเสิร์ตดีกว่า
คอนเสิร์ตใส่เทิงห้านนี่บ่
พ่อบัวมา
ครอบบวกบ่ไหวยางบ่ออกห้อยแล้ว
เราไปเบิ่งคลิปเก่าๆอะไรอย่างหัว
<laughs> ม้วนไหลแล้วเจ้าของ <laughs> ฟ้อนอยู่อ้อเนาะเนาะอยู่ มาเลยครับอุ๋งอิงรออยู่หน้าประตูแล้วนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
พอฟังเพิ่นเว้าหูบ่ว่าเพิ่นเว้า
อยู่ไหน
ตอนนี้ล่ะกำลังงงอยู่
ภาษาภาษาถิ่น
สามเมียนแต่กำลังจำคำเราได้แต่คำเดียว
อ่า
จ่าโดย
จ่าโดย เอิ้นพี่น้องมาเบิ่งหมอลำเป็นภาษาถิ่นอยู่นี่เอิ้นว่าจังไดครับ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เจ้าเด้อแซมซ้าย
อะไรนะครับ
เจ้าเด้อแซมซ้ายเจ้าแม่หมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เจ้าแม่หมอลำ
เจ้าแม่เจ้าแม่หมอลำ
เจ้าแม่
เจ้าแม่
จะเด้อเอียงก่อนอันไม่อันแรกอันแรกเอียงก่อน
เจ้าเยอะแซมซ้าย เจ้าแม่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เจ้าเด้อ
เจ้าเยอะเจ้าเยอะ แต่ว่าแต่ละหมู่บ้านมันเว้าบ่คือกันนะสำเนียงมันจะออกแตกต่างกัน
เอาอิงว่าด้วยป่ะเนี่ย
เจ้า
เจ้าเยอะแซมซ้าย
เจ้าเยอะแซมซ้าย
เจ้าแม่หมอลำ
เจ้าแม่หมอลำ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ย
คัน คันแม่นเข้าใจคำแปลก็มาเด้อมาเบิ่งหมอลำเจ้าแม่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ประมาณประมาณนี้แหละ
เจ้าแม่นี่แปลว่าหยังครับ
มาเบิง
โอ้เจ้าแม่นี่มาเบิ่ง
เจ้า
โอ้
พ่อบังตู้ขายบัตรพ่อพ่อตัวใหญ่มาก
โอ้เชิญครับโอ้สวัสดีครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว คุณแม่ เจะเยอะเจ้าแม่มาเด้อมาเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าเยอะเจ้าเยอะเจ้าแม่
มันคนพูดไม่ท่องเลย
<laughs> เพิ่นสอนว่ากันครับ นี่คนขายตั๋วเมื่อกี้นี่
แม่นไปผู้สิงของกันเนาะเขมรเนาะ
ปรางกูเพิ่นใช้ภาษาประมาณนี้เนาะครับเนาะอืม
บอกคำเดียวกับเจ้าเยอะเจ้าเยอะ
แม่ลองบอกว่า อุ๋งอิ๋งกินข้าวกับหยังมาผู้งามแท้ลูก
อุ๋งอิงจ่าโดยนำเนาะคือลวแท้ลวสวยงาม
อืมวางไหนก็เอาซ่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 า
อุ๋งอิงจ่าโดยนำเนาะคือลว
ว่าลิ้นพันกัน
อุ๋งอิงจะโดยจะรั่วอุ๋งอิงจะรั่ว
อุ๋งอิงจ่าโดยนำเนาะ
การไปเอาบองอูด
ถ้าถ้ากระเบนน่ะแม่บ่ฮู้
โอ้มันคนละอย่างกันนั่นบ่
จ้าบางคนก็ฮู้บางแต่บางคนก็บ่ฮู้แต่ส่วนมากแถวนี้เขาเว้าเว้าภาษา
แม่บีตำรวจแม่บี
คุยว่าคุย
พี่ตำรวจซะ
แม่บี
โอ้ย
แม่ตำรวจรอมากแม่
โอ้ตำรวจคือรอเถอะวะ
พ่อนอนเลยแม่
โอ้อีหลีดิคนไหนไม่ได้ตำรวจวัยรุ่นบ้านอีกคนหนึ่งคือโตโน่เลยอ่ะ
เอามาทำงานค่ะพวง พี่พวงมาทำงานค่ะ
โอ้
พวงกลับมาค่ะ พี่พวงค่ะ
เอาอาหารตาเนาะเอาเดี๋ยวก็บอกตำรวจรอเนาะไม่ได้บอกเสียดิโดนๆมันไม่นี่เป็นบางหมองเลยตำรวจรอตำรวจก็รอ
เออ
เอาตำรวจรอที่อยากที่มันหัวผู้เดียวของน้องเขากับเขาโอเคปัดมาคุณจะฟังว่าตำรวจคนเดียวด้วย
เอาแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ วันที่ สามสิบ นี้นะครับ บัตรแข็งนะครับ อยู่หน้างานนี่ก็มีขายนะครับ หรือว่าออนไลน์ก็โทรหาพ่อเอกทักหาพ่อเอกได้เลยครับพ่อแม่ของหญิงแฟนเพจ
ที่บ้านไหนจ้าตำรวจก็รอเลยจ้า
อ้าวเพิ่นบ่ได้จับกระเทยโดนแล้วเสียงว่า
อยากอยากจับว่าจะจับ
โอ้ยอุ๋งเอ๋ เหลือกลุ่มปิดเฮาครับสามมือสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งนะครับสามวันสามร้อยห้าสิบบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
คนนี้ชอบแต่งตัวแปลก
เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ